ไม่มีสลิปเงินเดือนสามารถกู้เงินกับทางธนาคารได้หรือไม่นะครับนี่คือคำถามที่ยอดฮิตที่สุดแล้ว แล้วก็ในช่องของขวัญใจชาวบ้านของพวกเราเนี่ยมักจะมีผู้คนมาถามเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับผมก็ขออนุญาตทำคลิปวิดีโอตอบให้เลยแล้วกันนะครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยสินเชื่อหลายตัวยังคงไม่นิ่งนะบางตัวเพิ่งตัดรอบไปเมื่อช่วง 31 ธันวาคม 2565 นะครับผมแล้วเขาก็ยังไม่ได้พร้อมให้บริการในช่วงนี้เพราะฉะนั้นผมเลยอยากจะพูดถึงสินเชื่อของธนาคารก่อนนะครับสำหรับคนที่เป็นอาชีพอิสระเป็นพ่อค้าแม่ค้าที่ไม่มีสลิปเงินเดือนทำอย่างไรจึงจะยื่นกู้กับทางธนาคารได้นะครับผมก็เป็นความรู้ที่น่าเก็บไว้มากๆเลยนะครับผมทีนี้ผมต้องพูดแบบนี้ก่อนนะครับว่าคุณผู้ชมเคยสังเกตไหมว่าเวลาที่คุณผู้ชมเนี่ยได้รู้จักกับพ่อค้าแม่ค้านะครับผมก็จะสังเกตว่าเฮ้ยเขาก็กู้เงินซื้อบ้านผ่านเขาก็ซื้อรถได้นะหรือแม้กระทั่งเขาซื้อแบบว่าไปกู้เงินก้อนมาเพื่อเอามาลงทุนซื้อของกันได้นะครับ นั่นก็หมายความว่าเขาสามารถยื่นกู้ได้แล้วเขาใช้วิธีการไหนล่ะในการยื่นกู้นะครับคุณผู้ชมครับผมจะบอกแบบนี้ว่ามีหลายท่านที่เป็นแบบที่ผมจะพูดถึงต่อไปนี้ซึ่งผมเองก็เคยเป็นเหมือนกันเมื่อก่อนเนี่ยผมมีความเข้าใจว่าเฮ้ยฉันอยากจะไปกู้เงินกับทางธนาคารนะผมก็เดินเข้าไปหาติดต่อกับเจ้าหน้าที่นะครับโดยที่ผมบอกว่าทางเจ้าหน้าที่ครับผมเนี่ยต้องการจะกู้เงินมากๆเลยเนี่ยนะ จะทำอะไรดีเจ้าหน้าที่ก็สวนกลับมาอ้าวแล้วคุณมีสลิปเงินเดือนไหมนะ แล้วผมบอกเออผมไม่มีเลยครับเมื่อก่อนไม่มีไงนะผมไม่มีเลยครับแต่ผมอยากกู้เงิน เจ้าหน้าที่ก็เลยบอกว่างั้นคุณกู้ไม่ได้นะคุณไม่มีสลิปเงินเดือนนะหลายคนพอเจอแบบผมเอาเฮ้ยกู้ไม่ได้นะฮะก็เลยถอดใจแล้วก็เดินทางกลับบ้านเลยโดยที่แบบยังทิ้งคำถามในใจว่าเอ้ยไอธนาคารเนี้ยไปมาแล้วกู้ไม่ได้นะฮะต่อให้มันอยู่ที่ไหนก็คงจะเหมือนกันนะครับแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับคุณผู้ชมฮะ เพราะตอนที่คุณไปถามเขาเนี่ยไอคนที่ปฏิเสธคุณอ่ะไม่ใช่ธนาคารนะแต่เป็นแค่เจ้าหน้าที่คนหนึ่งเท่านั้นเองที่ปฏิเสธคุณนะมันไม่ใช่ธนาคารที่ปฏิเสธคุณแต่มันคือเจ้าหน้าที่คนหนึ่งที่ปฏิเสธคุณซึ่งไอ้เจ้าหน้าที่คนเนี้ยมันอาจจะไม่เคยมีประสบการณ์ในการรับเคสแบบของเราก็ได้นะบางทีมันอาจจะไม่เคยมีประสบการณ์ในการที่จะแบบว่ามาทำดูแลในส่วนนี้เพราะฉะนั้นคุณต้องเปลี่ยน mindset ใหม่นะครับไม่ใช่ทุกธนาคารที่เป็นแบบนั้น ไม่ใช่ทุกธนาคารที่เป็นแบบนั้นและเวลาที่คุณเดินทางเข้าไปยื่นกู้เขานะครับผมคุณผู้ชมอย่าทำตัวเป็นคนตัวเล็กๆนะแบบรีบๆอย่าทำตัวแบบนั้นผมรู้ผมเข้าใจว่าคุณเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราเหมือนฉันไปขอเงินเขาเลยว่ะฉันไปขอกู้เงินเขาฉันจะต้องทำตัวเล็กๆเดี๋ยวเขาไม่ให้กู้คุณอย่าเป็นแบบนั้นครับ เพราะคนที่ทำให้ธนาคารมั่งคั่งก็คือพวกเราฮะพวกเราคนที่ไปกู้ครับเขาได้ดอกเบี้ยจากเราไม่งั้นเขาไม่สามารถที่จะไปต่อได้นะเพราะฉะนั้นเราอย่าทำตัวรีบๆเล็กๆนะครับเราไปตัวใหญ่ๆเลยครับผมไปถึงธนาคารนะครับสมมติว่าคุณจะไปกู้ธนาคารไหนนะคุณไปถึงครับติดต่อเลยครับเจ้าหน้าที่ครับผมต้องการที่จะกู้เงินสมมติจะซื้อบ้านผมต้องการจะกู้เงินซื้อบ้านครับ นะแต่ผมไม่มีสลิปเงินเดือนนี่ใส่ก่อนเลยนะใส่ก่อนเลยแต่ผมไม่มีสลิปเงินเดือนผมจะทำอย่างไรถึงจะกู้ผ่านนะฮะ เจ้าหน้าที่เขาก็จะเปลี่ยน mindset ใหม่เอาเฮ้ยอ๋อมันต้องการกู้บ้านเว้ยแต่มันไม่มีอันนี้นะฮะ ก็อ่ะโอเคนะ เดี๋ยวเขาจะมีวิธีการเขาก็จะบอกมาเดี๋ยวคุณต้องเตรียมนะว่าคุณเนี่ยอาจจะต้องมีเอกสารที่ยื่นมามากกว่าพนักงานประจำนะซึ่งถ้าเป็นพนักงานประจำมันง่ายไงนะบอกเขาไว้ว่าเฮ้ยผมมีรายได้เดือนละ 30,000 บาทนะเขาก็จะไปขอ ดู statement ของเราเดือนละ 30,000 30,000 ทุกวันที่15หรือ25เนี่ยเข้า 30,000 30,000 30,000 ถ้ามันเข้าทุกเดือนเนี่ยคือง่ายไอ้นั่นก็ได้สินเชื่อไปแล้วแต่อาชีพอิสระอย่างเราไม่ได้ง่ายแบบนั้นเพราะฉะนั้นเราต้องทำใจอยู่เรื่องนึงคือเอกสารเราต้องเยอะเขาหน่อยนะสิ่งแรกคุณลองดูนะว่าคุณมีไหมคุณลองดูนะว่าคุณมีไหมถ้าเกิดว่าคุณไปขอกู้กับเขานะครับสิ่งแรกที่คุณอาจจะต้องแบบว่าให้ธนาคารเขารู้สึกว่าเฮ้ยอาชีพคุณมั่นคงนะอาชีพคุณสามารถจะส่งเงินคืนให้เขาได้นะฮะก็คือ1ครับ หน้าร้านชัดเจนหรือเปล่า คุณมีรายได้จากทางไหนนะคุณบอกเขาเลยผมมีรายได้เนี่ยร้านผมขายดีนะไม่ใช่คุณมาดูได้เลยนะคุณมาดูได้เลยร้านผมขายดีนะคุณถ่ายรูปที่บ้านไปนะถ่ายรูปที่ร้านไปคุณถ่ายรูปที่ร้านไป2ครับร้านคุณขายคุณจดทะเบียนพาณิชย์ไหมถ้าคุณจดอ่ะคุณเอาไปให้เขายื่นดูนะครับคุณชวนเขามาดูก็ได้เนี่ยที่เนี่ยนะที่ร้านฉันมีการจดทะเบียนพาณิชย์นะที่ร้านฉันขายดีแบบนี้นะแล้วอะไรอีกครับที่จะช่วยให้คุณสามารถยื่นกู้ได้โดยที่ไม่ต้องใช้สลิป เอกสารในการยื่นจ่ายภาษีครับ เอกสารภาษีจะเป็นตัวช่วยอีกตัวหนึ่งที่ทำให้คุณยื่นกู้ผ่าน คุณจ่ายหรือเปล่าถ้าคุณจ่ายก็คือแทบจะไม่มีปัญหานะครับตรงนี้ก็คือแบบมีโอกาสและเพิ่มโอกาสก็ไม่เยอะเลยนะครับผมแล้วยิ่งถ้าเกิดว่าคุณเนี่ย ไม่ได้รับเงินเดือนผ่านบัญชีธนาคารนะฮะ คุณไม่ได้รับเงินผ่านบัญชีธนาคารคุณแบบว่ารับเป็นเงินสดเนี่ยทำยังไงนะคุณต้องขยันกว่าเขาหน่อยโดยการที่คุณจะต้องเอาเงินเข้าไปหมุนในบัญชีนะฮะซึ่งผมเนี่ยได้รู้จักกับเจ้าของร้านค้าในตลาดคนหนึ่งนะครับผมเขาเป็นเจ้าของร้านค้า ทุกเย็นเขาจะให้ลูกน้องเนี่ยไปเอาเงินเข้าธนาคารนะฮะทุกเย็นทุกวันเพื่อเป็นการสร้างเครดิตนะครับผมในการที่ยื่นกู้ซึ่งเขาอ่ะกู้มาลงทุนที่ร้านเขาอ่ะกู้ไป10 ล้านอ่ะเขายังกู้ได้นะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราเป็นพ่อค้าแม่ค้าที่รับเงินสดเราอาจจะต้องขยันนิดหนึ่งเอาเงินไปหยอดตู้นะในทุกๆวันนะในทุกวันไปหยอดตู้ไว้ทำ statement เดินบัญชีนะครับแบบนี้ก็มีโอกาสกู้ผ่านเช่นกันนะครับผมนี่คือเอามาแชร์นะฮะถือว่าเป็นความรู้เผื่อหลายท่านเนี่ยอาจจะยังไม่ทราบหรือใครที่ทราบแล้วแล้วไม่มีความมั่นใจในการยื่นกู้คุณผู้ชมฮะอย่ากลัว เราไปหาธนาคารเราเดินก้าวเข้าไปเราเอากำไรไปให้เขาเราเอา เงินไปให้เขาเพราะฉะนั้นเขาต้องดูแลเราดีๆนะเพราะฉะนั้นเขาต้องดูแลเราดีๆถ้ามันดูแลไม่ดีเราก็ไปที่อื่นฮะธนาคารอื่นยังมีนะไปหาที่อื่นได้เพราะฉะนั้นนะครับผมเอาใจช่วยสำหรับคนที่ ดูคลิปวิดีโอนี้นะฮะขอให้คุณประสบความสำเร็จในการลงทุน ขอให้คุณไปกู้ที่ไหนก็ตามแต่นะให้สมดังที่ใจคุณหมายแล้วกัน ขอให้กู้เงินเอาไปลงทุนนะอย่าเอาไปทำในสิ่งที่มันแบบไม่คุ้มค่านะครับผมก็ขอทุกท่านโชคดีครับถ้าเกิดว่าคุณชอบเนื้อหาแนวนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้กับช่องขวัญใจชาวบ้านของพวกเรานะฮะแล้วจะไม่พลาดสาระดีๆนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ